ยังมีเสียงเพลงที่ทำให้ใจสดใส ดวงดาวมากมายมีให้เราดูเต็มฟ้า ฉันมีความสุข
โอเคไหม โอเคครับ สวัสดีครับ อ่าพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่ที่อ่าไร่ธรรมรัตน์นะครับ อยู่ที่อำเภอ
หนองกรุงศรี
อำเภออะไรนะหนองกรุงศรีเนาะ
ครับผม
หนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้เช็คอินตรงนี้นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะมาแวะชมได้นะครับ เป็น
ไร่ปอเทือง
ไร่ปอเทืองนะครับอยู่กลาง
ครับผมไร่ธรรมรัตน์ครับผม
อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวแพนกล้องไป ฝั่งนู้นนะ เป็นกลางทุ่งนาเลยนะครับ ไร่ธรรมรัตน์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเช็คอินแล้วก็
บรรยากาศดีมากเลยครับตอนนี้
ค้นหาสถานที่ในใน Google นะครับ ก็จะโชว์ นะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ มาวันนี้เรามาแบบไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาเลยครับ พอดีมาแวะ แล้วมาเจอพอดีนะครับ ก็เลย อาสาโปรโมทให้พี่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมทั่วๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว เดี๋ยวไปกันเลย ตามมาเลยครับ
มีจุดถ่ายรูปนะครับ หลายจุดนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับ ครับผม
เอาถ่ายได้แล้วเหรอ ไม่ถ่ายได้เนาะเดี๋ยวตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบอกวิธีการนิดนึง เพราะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะกลัว
เข้ามาถ่ายถ่ายใกล้เลย เดี๋ยวโปรโมทช่วย
ยังมีเสียงเพลงที่
เริ่มนั่งไปแบบนี้ก่อนนะคะ อ่าเพราะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะกลัวกลัวว่าแบบเออเนี่ยมันรับน้ำหนักได้จริงไหม เพราะเด็กๆมันไม่กลัวไง มันก็ กระโดดลงไปเลย แต่ว่าเราก็ห้ามไม่ให้กระโดด อ่า ทีนี้เราก็ลงมานั่งได้เลยค่ะ
เอากล้องไปใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ไมค์เดี๋ยวไม่ได้ยิน
อันนี้รับน้ำหนักได้สองร้อยกิโลนะคะ
สองร้อยกิโลกรัม
ค่ะสองร้อยกิโลเราเราก็จะมีเขียนเอาไว้อยู่ค่ะ
นะครับ
อ่า
ถ้าใครน้ำหนักเกินสองร้อยก็ห้ามห้ามห้ามลงไปนะครับเดี๋ยว
ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ห้าสิบหกสิบกิโลนี่แหละ ก็นั่งได้อยู่สองคนอยู่ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ใหญ่มาเขาก็จะไม่ค่อยกล้านั่ง
ครับ
เออ แต่อันนี้ก็คือ มันรับน้ำหนักได้ แต่เด็กๆอ่ะเขารู้แหละเขาชอบ
ไปเช็คอินโปรโมทนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวแถวอำเภอหนองกุงศรีนะครับ ก็แวะมาได้ครับที่หมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรนะครับพี่
บ้านหนองริวหนัง
บ้านหนองริวหนังนะครับ มาชมกันได้ที่นี่นะครับ ไร่ปอเทือง ไร่ปอเทือง ไร่ธรรมรัตน์นะครับ ชื่อไร่ธรรมรัตน์นะครับ ก็ค่าถ่ายรูป ยี่สิบ บาทครับ เดี๋ยวช่วงประมาณปีใหม่ก็จะมี พวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอะไรมาไว้คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามากาฬสินธุ์ก็มาที่นี่เลยนะครับ
ครับเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่น่า มาเช็คอินมากนะครับ มานั่งกินข้าวกันนะครับ ครับผมแล้วจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวมานั่งกินข้าวกันนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับ ครับผม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา นี่ก็จะเป็นชิงช้านะครับ ให้นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปกันนะครับ ครับยังไงก็ฝากมาเที่ยวกันด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ